ไม่ต้องรู้หรอกมันไม่มีไม่ไม่ไม่เกวัดเหมือนรถยนต์เนี่ย รถยนต์ รถยนต์ไม่มีเกวัดว่าวิ่งเท่าไหร่สี่สิบหกสิบแปดสิบ แต่ในฌานนี้มันจะมีความสงบต้องทำไปบ่อยๆแล้วมันจะรู้ว่ามันเป็นอยู่ในระดับไหน มันมีความสงบมากสงบน้อยมันจะรู้ต้องมีประสบการณ์ แต่ถ้านั่งครั้งสองครั้งครั้งแรกมันไม่รู้ว่ามันอยู่ระดับไหนเพราะไม่รู้ว่ามันสงบมากขนาดไหนแต่นั่งไปเรื่อยๆคราวนี้มันสงบตรงนี้เดี๋ยวคราวหน้านั่งมันสงบมากกว่านี้อ๋อรู้ว่ามันมากกว่า หรือถ้าอยากจะรู้ก็ไปดูหนังสือในตำราได้ท่านจะบอกคุณคุณสมบัติของความสงบแต่ละขั้นว่ามีอะไรบ้าง ขั้นที่หนึ่งมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุข มีหรือเปล่าขั้นที่สองมีวิตกวิจารหายไปเหลือแต่ปิติกับสุข อะไรทำนองนี้ต้องไปอ่านดูในตำราถ้าอยากจะรู้ แต่ความจริงไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ขอให้มันสงบก็แล้วกัน เหมือนกินข้าวนี่เราต้องไปเปิดตำราดูเปล่าว่าเรากินอิ่มขนาดไหนวะ เวลากินข้าวหนึ่งจานอิ่มขนาดไหนเวลากินสองจานอิ่มขนาดไหนไม่ต้องไปสนใจหรอกขอให้มันอิ่มก็แล้วกัน แต่นั่งสมาธิก็ขอให้มันสงบให้มันมีความสุขไม่ทุกข์ไม่วุ่นวายใจก็ใช้ได้